ดัดแผงคอ ดัดแผงคอครับผม อันนี้แท่งอลูมิเนียมครับผม อันนี้เป็นเลเซอร์ เอาไว้ยิงดูครับผม ดูให้มันได้ศูนย์กลาง ดูให้มันตรง จากแกนโช้คกระบอกโช้คแล้วก็เป็น แผงคอ จับให้มันได้ศูนย์ครับผม นี่ครับดกเด็ก ต้องทำให้มันเรียบให้มันเสมอกัน นี่ครับ เอียงนิดนึง นี่ครับ หายดกเด็กแล้วครับ ไม่ดกเด็กแล้ว นี่ครับดูตามแนวนี้มาเลย ดูตามนี้มาเลย แล้วก็ดูตามนี้มาเลย เป็นระนาบเดียวกัน นี่นะครับ ตรงลงมา ขึ้นมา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  ครับผมดัดโช้คเสร็จแล้ว